สวัสดีครับผมมาสวัสดีพี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมที่ติดตามพบกับผมนะครับวอฝ่ายขายนะครับและวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแทรกเตอร์ที่เหมาะกับงานนาลูกค้านะครับเกษตรกรชาวนานะครับตอนนี้ก็ กำลังเริ่มเตรียมปลูก ข้าวนาปีนะครับและเกษตรกรนะครับก็กำลังมองหารถแทรกเตอร์ที่เหมาะสม เกษตรกรบางท่านอาจจะไม่กล้าตัดสินใจว่าจะซื้อแทรกเตอร์รุ่นไหน แต่ละรุ่นมันราคาแตกต่างกันเท่าไหร่ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผม นะแทรกเตอร์ที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะมีทั้ง3รุ่นนะครับก็คือแทรกเตอร์ขนาด32แรงม้าและ40แรงม้ากับ50แรงม้านะครับที่จอด อยู่ด้านนี้นะครับผมจัดเตรียมให้พี่น้องดูแล้วนะครับ ผมใน3รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นแทรกเตอร์คูโบต้าที่เหมาะกับงาน ไร่นา มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไถพรวนปั่นโรตารี่ลุยโคลนเรามาดูน้องเล็กก่อนเลยนะครับทางนี้เลยครับ นะครับน้องเล็กตัวนี้นะครับมีขนาด32แรงม้านะครับหรือชื่อเต็มๆว่า L3218SP นะครับด้วยเครื่องยนต์ Direct Injection 3 สูบนะครับ3สูบ32แรงม้านะครับตัวรถอาจจะ เล็กนะครับเล็กเป็นรุ่นน้องนะครับของรุ่น L นะครับระบบเครื่องยนต์ก็เหมือนกันนะครับผม เป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับ มีเกียร์หลัก เกียร์รองแล้วก็เกียร์ shuttle เดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับ และสามารถรองรับน้ำมัน B20 ได้ด้วย น้ำหนักตัวรถเบาครับเห็นตัวเล็กนี่ก็ต้องเบากว่าเพื่อนแน่นอน เฉพาะตัวรถนะครับอยู่ที่ตัน 2และอีกไซส์หนึ่งนะเพิ่มเข้ามา ขนาด 40 แรงม้า หรือชื่อเต็มๆว่า L4018 SP นะครับตัวนี้จะมีการ์ดมาให้ด้วยจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็น3สูบ3สูบ 40 แรงม้า ระบบเกียร์เหมือนกันนะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง ขนาดของใบมีดจะใหญ่กว่านะครับลืมแนะนำเลยนะครับ32 ใบมีดนะครับจะอยู่ที่141 เซนติเมตรนะครับใบมีดของแทรกเตอร์ขนาด 32 แรงม้า และแทรกเตอร์ขนาด 40 แรงม้านะครับใบมีดจะอยู่ที่ 164 เซนติเมตรนะครับ มาดูเจ้าพี่ใหญ่เลยนะครับของตระกูลรุ่น L Series นะแทรกเตอร์รุ่น L5018 SP ขนาด 50 แรงม้า ตัวนี้จะเป็น 4 สูบ 4 สูบ 4 จังหวะนะครับ เครื่องยนต์ก็เหมือนกัน นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ตัวนี้ใบมีดจะใหญ่ขึ้นนะครับ ใบมีดอยู่ที่ 186 เซนติเมตร มีความโค้งงอนในการดันดิน ดินก็จะม้วนตัวได้ดีนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นกลางรุ่นกลางนะครับ เป็นรุ่นกลางถ้าเปรียบเทียบกับแทรกเตอร์ทุกรุ่น ตัวนี้จะเป็นรุ่นกลางนะครับและเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด นะครับเพราะว่าคันนี้จะสามารถทำทั้งงานนา งานไร่ก็ได้นะครับผมนะครับในส่วนของโปรโมชั่นนะครับแทรกเตอร์ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น 32 40 และ 50 นะครับฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์นะครับผ่อน 6 ปี นะครับและจะ ขออธิบายก่อนนะครับสำหรับงวดย่อยนะครับงวดย่อยข้อดีของงวดย่อย นะครับก็คือส่วนลดดอกเบี้ยนี้มันจะถูกกว่างวดรายปีธรรมดา อยู่ 50 สตางค์นะครับผม ถ้าเป็น รุ่น 32 ราคาอยู่ที่ 545,700 บาท นะครับเป็นชุดทำนานะครับได้ตัวรถใบมีดผานพรวนแล้วก็โรตารี่ถ้าเกิด คิดเป็นแบบ งวดรายปีไม่มีงวดย่อยนะครับงวดจะตกอยู่ที่ประมาณ 120,000นะครับ120,000กว่าๆนะครับผมถ้าคิดเป็นแบบมีงวดย่อยนะครับดอกเบี้ยก็จะถูกกว่า50 ตังค์ งวดอยู่ที่ 100,000 กับอีก 1,000 บาทนะครับแล้วก็มีงวดย่อยเดือนละ 2,066 งวด นะครับ การจ่ายงวดย่อยนะครับ ลูกค้าสามารถรวบจ่ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราอาจจะจ่ายงวดย่อยในส่วนของปีแรกนะครับ และไปจ่ายงวดใหญ่ จ่ายงวดใหญ่งวดแรกนะครับ สามารถ รวบงวดย่อยของปีที่ 2 มาจ่ายพร้อมกับงวดใหญ่ได้นะครับราคามันจะแตกต่างกันประมาณ หลักพันถือว่าเยอะนะครับผม สำหรับลูกค้าที่เอาแบบมีงวดย่อยนะครับ และ แทรกเตอร์ L40 นะครับ ตัวนี้ก็ฟรีดาวน์นะฟรีดาวน์งวดก็จะขยับขึ้นมาอีกนะครับ ชุดทำนานะครับ ตัวรถใบมีดบวกผานพรวนแล้วก็โรตารี่นะครับราคาอยู่ที่ 639,000 บาท ส่ง 6 ปีนะครับ ถ้าเลือกแบบไม่มีงวดย่อยนะครับ ไม่มีงวดย่อย งวดจะตกอยู่ประมาณ140,000 147,000 บาทนะครับ ถ้าเลือกแบบมีงวดย่อยด้วยนะครับ งวดจะตกอยู่ที่ 120,000 บาท 20,000 กว่าๆนะครับ แล้วก็จ่ายอีกเดือนละ 2,000 นะครับ หรือว่าลูกค้าก็จะ รวบจ่ายเหมือนที่ผมอธิบายไปของ 32 นะครับทำได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็แทรกเตอร์นะครับคันใหญ่ของเรา L50 นะครับ ตัวนี้ ราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกนะครับ4สูบนะครับ ชุดทำนานะครับ ตัวรถใบมีดผานพรวนแล้วก็โรตารี่นะครับ ราคาอยู่ที่ 798,300 บาท นะครับ ราคาเงินสด ผ่อน 6 ปี นะครับ ผ่อน 6 ปีแบบไม่มีงวดย่อย 183,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าเลือกแบบมีงวดย่อย จะ จ่ายอยู่ที่ประมาณ 150,000 150,000แล้วก็งวดเดือนละ 2,000 อีกนะครับ 66 งวด หรือว่าลูกค้าจะรวบจ่ายได้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นดีๆ บอกเล่านะให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่กำลัง ตัดสินใจยังไม่ได้นะครับว่าจะใช้แทรกเตอร์รุ่นไหนนะครับที่จะเหมาะกับของตัวพ่อแม่เองนะครับ และโปรโมชั่นรับตีเทิร์นนะครับทางร้านเราก็รับนะครับ รับตีเทิร์นรถเก่าแลกรถใหม่ให้ราคาสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก่าของคูโบต้าหรือว่าเป็นรถเก่ายี่ห้ออื่นๆนะครับสีเขียวสีแดงสีฟ้า นะครับสามารถมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเป็นรถแทรกเตอร์ได้นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะตีเทิร์น นะครับก็เข้ามาติดต่อสอบถามนะครับ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ด้านล่างคลิปนี้นะครับผม ก่อนอื่นก็จะบอกเลยก่อนนะครับว่าคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ของเรานะครับผมมีอยู่ 2 สาขานะครับสาขาแรกสำนักงานใหญ่นะครับ ตั้งอยู่บ้านว่าทองตำบลหนองไผ่สูนอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู และอีกหนึ่งสาขานะครับผมอยู่ ศรีบุญเรืองนะครับบ้านโป่งแจ้งตำบลหันนางงามอำเภอศรีบุญเรืองนะครับท่านพ่อแม่พี่น้อง สะดวก ที่ตรงไหนก็สามารถเข้าไปสอบถามได้นะครับผมสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะผมที่ชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าไม่อยากให้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ของคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมเซลวอนะครับต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ